เว็บกีฬาอันดับหนึ่งในประเทศ เปิดบอลครบทุกคู่ จัดเต็มทุกแมตช์ ราคาน้ำดีที่สุดในไทย สมัครวันนี้รับเสื้อบอลฤดูกาลใหม่ฟรีไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหานะคะ สวัสดีวันแม่นะคะ สุขสันต์วันแม่ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ใครได้หยุดงานแล้วไปเที่ยวไหนนะคะ ทักทายมาบอกกันหน่อยคนเยอะหรือเปล่า เพราะเมื่อวานนี้หลายคนน่าจะเจอสถานการณ์รถติดหนักมาก เพราะว่าคนออกต่างจังหวัดกันเยอะมาก ติดกัน สองสาม ชั่วโมง ยิ่งคนที่อยู่โซนบางนา ปามเห็นติดแบบ คือออกจากออฟฟิศกันตั้งแต่ห้า สี่ ห้าโมงเย็น แต่ถึงบ้านแบบ สี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปไหนแล้วอยากดูฟุตบอล อยากพาครอบครัวไปดูบอลที่สนามไทยลีกเปิดฤดูกาลแล้วนะคะ วันนี้ หนึ่งทุ่มตรงค่ะ เปิดฉากแล้วปุ้ม แล้วก็เป็นคู่ที่น่าดูมากนะคะ หนึ่งทุ่ม True Bangkok United นะคะ จะเปิดบ้านเจอกันกับทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดนะคะ Bangkok เองผลงานฤดูกาลที่แล้วเราก็เห็นกันว่าเขาก็รักษามาตรฐานของพวกเขาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยทางฝั่งของวิทมาเองก็ยังมีขุมกำลังที่ชุดเก่าที่หนักแน่นอยู่นะคะ ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันแทบจะครบกันหมดเลยนะคะ แม้ว่าอาจจะมีบางคนที่เจ็บจากปรีซีซั่นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า อย่าง ไมเคิลฟรานเชสกาดเนี่ยก็ยังลงเฝ้าเสาอยู่เหมือนเดิมนะคะ พวกแนวรับก็มีทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะคะ มีพุทธินันท์วรรณศรี พีรพัฒน์โนชชัยยา แล้วก็มีนิติพงษ์เสลานนท์ค่ะ คนนี้ขวัญใจปามมากๆเลยนะคะ ตามตั้งแต่ตอนอยู่ท่าเรือชอบเขามาก เขาเป็นนักเตะที่มุ่งมั่น มีความพยายาม ไม่ย่อท้อ แล้วก็แบบใจก็คือแบบใจได้ใจถึงใจตอนที่ยอมแบบว่า จากการท่าเรือไปทั้งที่ตัวเองก็ยังรักนะคะ แล้วก็ยอมเข้าเนื้อตัวเองขนาดนั้น ยิ่งทำให้ปามนับถือใจเขามากๆนะคะ วันนี้ก็ไปอยู่กับทางฝั่งของแบงคอกแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็น ก็น่าจะได้ลงเป็นแบ็คสองข้างนั่นนะคะ ทางฝั่งของนิติพงษ์เสลานนท์นะคะ กับทางฝั่งของพิพัฒน์โนชชัยยา ส่วนทางฝั่งสามประสานในแดนหน้าเนี่ยก็คงจะมีวันเดอร์ลุยส์แน่ๆแหละนะคะ ที่จะนำทัพนะ ปาล์มคิดว่าแบบนี้นะ วันเดอร์ลุยส์ก็น่าจะยังได้ลงเป็นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงยังมีชนานันท์ป้อมบุปผาด้วยนะคะ สำหรับ True Bangkok นะ ส่วนทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดนะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีมจากฤดูกาลก่อนสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ ใครจะเสริมเยอะแยะอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดเองก็ยังมีอิฟสันเมโลนะคะ กับทางฝั่งของ เอ่อ โรโมโลกาบาวนะคะ ที่ยังอยู่กับทีมนะคะ แล้วก็คอยล่าตาข่ายเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะคะ เอ่ ส่วนคนอื่นๆก็เป็นพวกปานเดชาพวกนี้นะคะเกมในแดนกลางนฤพลอารมณ์สวะนะคะก็ยังอยู่กับทีมต่อฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยสองทีมเนี้ยมีตัวทีเด็ดทีขาดตัวอันตรายนะคะในแดนหน้ากันอยู่ทั้งสองทีมเลยถือว่าผู้เล่นเองก็ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ต่างชั้นกันมากนะคะแต่ว่าถ้าเราดูจากผลงานในช่วง pre-season เอง True Bangkok ก็ทำผลงานได้ดีขอนแก่นยูไนเต็ดเองฤดูกาลก่อนก็ทำผลงานได้ดีเพียงแต่ว่า เออมันอาจจะมีบางเกมที่ขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ย เขาเรียกว่าเรื่องอารมณ์ของเกมเรื่องของใบเหลืองใบแดงเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามาที่มันทำให้เสียเปรียบทางฝั่งเจ้าบ้านหน่อยนะคะแต่ว่าใครที่เจอกับขอนแก่นยูเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเกมนั้นมันจะสนุกแน่นอนแต่ปาล์มเชื่อว่าด้วยความที่เกมนี้ขอนแก่นก็ไปเยือนเกทีมที่มีเกมรุกที่อันตรายฉะนั้นคิดว่าขอนแก่นยูไนเต็ดน่าจะเล่นกันแบบรัดกุมกันก่อนแล้วก็อาศัยจังหวะสวนกลับเออเปิดบอลจากทางด้านข้างเข้าไปอะไรแบบนี้เหมือนที่พวกเขาเล่นในฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์การวิเคราะห์ของปาล์มเนาะฉะนั้นวันนี้ให้เป็นทางฝั่งของแบงคอกยูไนเต็ดนะคะที่จะเฉือนเอาชนะขอนแก่นยูไปแบบสุดมันสองประตูต่อหนึ่งเชื่อว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะตั้งแต่เกมแรกเลยนะคะส่วนอีกคู่หนึ่งฝากไปตามในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะวันนี้พวกไทยลีกสองพวกเอ่อลาลิกาสเปนอะไรอย่างนี้ก็เตะแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเตะกันค่ำคืนนี้เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวมีลีกเอิงฝรั่งเศสนี่ก็เปิดฉากไปแล้วเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปดูเนาะว่าในกลุ่ม ไลน์ วี พี ปาล์มจะให้คู่ไหนนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนดูบอลอย่างสนุกและมีความสุขสวัสดีค่ะ
ดูสกอร์ โปรแกรมวิเคราะห์บอลและทีเด็ด โปรแกรมวิเคราะห์บอลได้ทุกคู่ทุกลีก แนวทางทีเด็ดประจำทุกวัน และตารางทีเด็ดประจำทุกวัน ทั้งหมดนี้สนใจติดต่อรับฟรีพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ลองเลย